เออ <coughs> ตอนนี้ก็คือว่า เนี่ยครับ แบงค์แบงค์ที่ผมขายเนี่ย ผมก็บอกผมออกรายการทีวี ผมส่ง YouTube ว่าผมส่งจริง หลวงพี่ก็ หลวงพี่ก็อยากได้ไว้นะครับ ก็คือรุ่นนี้เนาะ โอเคนะ ก็คือ เขาถามว่าต้องดูเวลาครับว่าว่าใครปิดก่อน เออเราก็จะ เราจะให้พี่เขาดูเนาะแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดี เอานี่มาก่อน อันนี้นะครับ หลวงพี่โพสต์ปิดก่อนเนาะ โอเคเนาะ เนี่ย หลวงพี่จะอยู่ข้างล่าง โพสต์ปิดก่อน สิบเจ็ด นาที อ่ะ ปึ๊บ แก้วสง่าชัย สิบแปด นาที พี่คนนี้ สิบห้า นาที